จ้า เราก็จะมาลวกหอยกันค่ะ ลวกหอยใหญ่ๆ จ้า ว้าว น่ากินสุดๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ หน้าตีเป็นดำๆ นะจ๊ะเนาะ ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเป็นเนื้อย่างจ้ะ ไม่ใช่เนื้อย่าง <laughs> เนื้อตากแห้งจ้ะ เนื้อหมูตากแห้ง พอดีบางวันตีไปได้หมูถูกมาจ้ะ หมูติดกระดูกแหละค่ะ แต่ว่าตีเอามาแหละ เอาเนื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่เนื้อเพิ่นค่ะ แล้วก็เอากระดูกไปต้มน้ำซุปไว้นะคะเนาะ แต่เราจะมาตากแห้งค่ะ ตากไว้ให้กิน ยามเราไปเข้าปงเข้าป่าเนาะ เพื่อได้ไปเก็บหกเก็บเห็ด ห่อหงห่อข้าวจ้ะ นี่ ตีตากในเครื่องนะคะ ถาดเฮาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้จ้ะ มาเฮ็ดนอกบ้านจ้ะ ในบ้านพ่อใหญ่เรานอนจ้ะ ก็เลยได้มาเฮ็ดนอกบ้านเนาะ อันนี้ตีหมักไว้คืนนึงแล้วจ้ะ หมักไว้แต่เมื่อวานแล้วเนาะ นี่ค่ะ มันติดมันนะคะ ติดมันติดเอ็นเนาะ ตีก็เลยว่าเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ ก็เลยมาเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะ เฮ็ดแล้วถ้าเกิดว่าเฮาอันนี้ก็แช่ช่องแข็งไว้จ้ะ เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ มันก็ตากนอกบ้านได้ค่ะ บ่แม่นนอกบ้านดอก ตีก็สิเอาไว้นี่ค่ะ ตากตรงนี้แหละ แต่ว่าเอาเครื่องไว้นอกบ้านค่ะ บ่ได้เอาเข้าไปในบ้านเนาะ เนี่ยจ้ะ หอม หมักผงกระเทียมจ้ะ ตีหมักผงกระเทียม ผงพริกไทยดำเนาะ แล้วก็มีอันน้ำมันจ้ะ น้ำมันซอส น้ำมันไอ้คนจีนนะคะ ให้มันหอมเนาะ แล้วก็อย่างนั้นมันจะบ่ติดเครื่องนำจ้ะ ก็เลยเอาน้ำมันลงไปนำเนาะ แล้วก็ตีใส่รสดีเนาะ น้ำตาล ซอสน้ำมันหอยจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ตากไว้ เมื่อกี้ก็ต้มหอยจ้ะพี่น้อง ต้มหอยแมลงภู่ล่ะค่ะ ที่เฮาเก็บมาแหละเนาะ ต้มไว้เพราะว่าอัน เดี๋ยวตีสิเฮ็ดกับข้าวค่ะ พ่อใหญ่เราอยากกินต้มยำไหมคะ เมื่อวานซื้อกุ้งมาแล้ว ต้มยำกุ้งใส่หอยแมลงภู่เนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ทำไว้กินเนาะ ของตีต้มหมดเลยจ้ะ หอยแมลงภู่ต้มแบบ เก็บมาเท่าใดต้มเท่านั้นเลยจ้ะ แล้วก็สิมาแกะเอาเนื้อมันไว้ค่ะ ตีคืออยากจะไปเก็บอัน ไปเลาะเบิ่งผักบุ้งที่ ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ที่ตีเก็บก่อนหน้านี้เนาะ ว่ามันพอเก็บได้บ่เนาะจ้ะ ตีจะมาแกงคั่วบ่ ใส่หอยแมลงภู่เนาะ ก็สิแซ่บอยู่ติวะ นี่ค่ะ ยามมันอึดก็สิอยากกินโน่นกินนี่แหละค่ะ ตอนมันมีก็หาคิดเมนูบ่พ้อ มันคิดเมนูบ่พ้อดอกจ้ะ คือแบบว่าผักมันหลายน่ะเนาะ เฮาก็กินอันนั้นอันนี้มันกับอันนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันอยากจะอึดเนี่ย แล้วเฮาก็อยากจะกินตัวบัดนี้ค่ะ แล้วติสิไปเบิ่งอยู่ดอกค่ะ แวะไปดู แล้วก็สิเอาไว้เฮ็ดแกงขั่วหอยแมงภู่จ้ะ ไอ้เอากุดมื้อนั้นตีได้มาเนาะค่ะ หอยแมงภู่เนาะ ตีก็มาต้มให้ลูกกับหมู่ลูกชายกินแล้วจ้ะ ต้มสดๆ เลย แซ่บกันว่าซั่นนี่ ได้บรรยากาศข้างนอกค่ะ ดอกไม้ก็งามพุ้นค่ะ หลังบ้าน เห็นบ่ ดอกสีม่วงๆ แล้วติพาพี่น้องไปเบิ่งจ้ะ ดอกหางกระรอกงามๆ ตอนนี้ดอกหางกระรอกเต็มอยู่ค่ะ เต็มข้างทางอยู่เนาะ พี่น้องอยากได้เมล็ดมันอยู่จ้ะ แต่ว่าตีบ่ได้กลับบ้านค่ะพี่น้อง ตีบ่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ เอาเก็บไว้มันก็สิ ไปปลูกมันสิบ่เกิดเนาะ ถ้าเม็ดมันโดนแล้วเนาะ บ่รู้ว่ายามใดสิได้กลับจ้ะ เออ ตีสิเว้าสู่ฟัง แมวตี เอิ้นนะนะคะ ตัวสีดำนั่นเนาะ เอ๊ะ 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 เอากระลิกมา ตัวสีดำนั่นเนาะจ้ะ มื้อนั้นตีไปบ้านพี่หวานเนาะ บัดทีนี้พ่อใหญ่โทรไปบอกตีว่า เอิ้นนะเจ็บขา ทีแรกเราแม่นคิดว่าแม่นรถชนจ้ะ หรือว่าผู้ใดตี ผู้ใดตีมันบ่ ปกติเขาเจ้าจะบ่ตีมันดอกนะ ตีว่า ตีก็เลยเว้ากับพี่หวานว่าสงสัยมันตกต้นไม้บ่ มันไปล่าสัตว์จั่งซี้นะคะ มันตกต้นไม้บ่ มันเลยเจ็บขา พี่หวานก็หัวเราะตีว่า มันสิเป็นไปได้จั่งใดเนาะค่ะ แมวมันสิตกลงมาจากต้นไม้จั่งใด บัดทีนี้ก็เลย พ่อใหญ่ก็เลยเอายาให้เพิ่นเนาะจ้ะ ผู้ใดเข้าใกล้บ่ได้เลย พ่อใหญ่ว่า มันฮ้าย เออนะฮ้าย ว่าซั่น มันเจ็บอะเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็เลยเอายาพาราให้เพิ่น ยาพาราให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่เข้ามาในบ้านเลยจ้ะ พ่อใหญ่ก็เลยเอาอาหารไปให้เพิ่นกินข้างนอกเนาะ บัดนี้ตอนตีกลับมาจากบ้านพี่หวานแล้ว หาย บัดทีนี้หาบ่พ้อ บัดประมาณมื้อที่ บ่แม่นมื้อที่สองดอก ช่วงค่ำๆ มื้อของมื้อใหม่มาค่ะ ยามมื้อเช้าตีก็กับโอกุยก็ย่างเลาะอยู่ แต่บ่พ้อเพิ่นจ้ะ ช่วงค่ำๆ ซุมตีไปไสมาเนาะ ไปเก็บผักมาจ้ะ บาดทีนี้เพิ่นมาฮ้องเมี้ยวรอเฮานะคะ ก็เลย โอ้ ทางดีใจ นึกว่าเพิ่นไปไสเนาะค่ะ ย้านเพิ่นบ่แม่นหยังดอก ย้านเพิ่นไปบาดเจ็บหม่องอื่น แล้วทีนี้เฮาหาเพิ่นบ่เจอนะคะ แล้วทีนี้เพิ่นอาหารแบบหิวอาหารจั่งซี้เนาะ บัดนี้เห็นเพิ่นย่างขะเยะขะเยะขะเยะ พ่อใหญ่ย้อนว่า เออ เพิ่นดีขึ้นแล้ว ว่าซั่นว่า โล่งอกจ้ะ เกือบแม่นได้พาไปกันไปหาหมอ จั่งซี้ล่ะค่ะ มีสัตว์เลี้ยง เอ้ย มีสัตว์เลี้ยงเนาะ เฮาได้เลี้ยงเพิ่นแล้วค่ะ มันก็ฮักคือว่าล่ะจ้ะ ความผูกพันเนาะ บ่ว่าสิคนสิสัตว์ ถ้ามันได้ฮู้จักกัน ได้คุ้นเคยกัน มันก็มีความผูกพันค่ะ ฮักแก่นกันเนาะ เพิ่นกินจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ลมอากาศดีค่ะ บ่ค่อยร้อนปานใดเด้มื้อนี้ เอ๊ะ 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 กบ กบบุด กบบุด เอาเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย ไปบังกล้องแม่ ยับมาแหน่ พ่อกะลิก ยับมาพี้ ยับมาพี้เร็ว มื้อนี้ไก่เพิ่นบ่ทันได้ฮ้องจ้ะ <laughs> ปกติสิมานั่งนี่บ่ได้เด้ ไก่เพิ่นกระตากกระตากกระตากเนาะ เป็นละวนอยู่จ้ะ เสียงนกฮ้อง ลมวอยวอย คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ รอให้ฝนมาก่อน ตกแฮงๆ ก่อน แล้วเห็ดก็สิออกปุ๊บปั๊บ ปีนี้น่าสิมีเห็ดผึ้งหวานหลายพุ้นแหล้ว คิดว่า คิดเอาเองนะคะ คิดว่าสิมีค่ะ ถาดนี่ก็ อันนี้บ่ จะเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไป ผักก็สิลงใหม่ละจ้าพี่น้อง ผักชุดก่อนมันนั่นนะคะ มันกระแดงเนาะ เพราะว่ามันเจออากาศบ่ดีแล้ว ทีนี้เฮาบ่ได้เอาเพิ่นออกมาปลูกอะนะคะ แล้วเฮาเพาะเพิ่นดนน่ะเนาะ เหมือนพออากาศดีแล้วมันก็เลยกระแดงไปเลยจ้ะ ออกดอกออกอันนี้ไปเลยเนาะ โอเคค่ะ ไป ปิดฝาแล้วก็ไปเปิดไฟค่ะ เนี่ยจ้ะ เอานี้ไปเก็บจ้า ติ๊กะแล้วล่ะค่ะ แล้วติ๊กจะเอาไปเสียบปลั๊กเนาะค่ะ เปิดไฟเนาะ ติ๊กจะใส่อุณหภูมิ 50 องศานะคะ ปลั๊กแค่นี้แหละ ติ๊กก็จะเสียบข้างนอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้ ดอกหางกระรอกนะคะ งามๆ นะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งดู อันนี้เป็นอันสตรอเบอรี่ป่าจ้ะ แต่ปีนี้ดกอยู่ค่ะ ดอกดกดก ข้างถนนหนทางก็ดกจ้ะ ปีที่แล้วบ่ค่อยดก ปีนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะ นี่ค่ะ แรดิชตีค่ะ แรดิชหัวยาว นี่ก็เก็บได้แล้วจ้ะ ตีว่าเก็บโลดแหละ นี่ค่ะ เก็บเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นไส้ เดี๋ยวตีมาลงใหม่ ตี บ่แม่นลงใหม่ดอก ตีลงไปแล้วจ้ะ อันนี้เก็บไปกินดีกว่า มันจะแก่เนาะ จ้ะ ถือว่าโอเคอยู่ ทุกนี้เอาไว้บ่ เดี๋ยวเอา อันนี้ก็แก่แล้วเห็นบ่ เดี๋ยวเอาใบมันไปเฮ็ดอันนี้จ้ะ ไปใส่คั้นส้มเนาะ ไปเฮ็ดคั้นส้ม ถอนออกหมดเลย เนี่ยจ้ะ แรดิช ลงแถวใหม่แล้วจ้ะ ลงผักตีนะคะ เห็นบ่ มันออกดอกหมดแล้ว เดี๋ยวลงใหม่ อันนี้กวางตุ้งก็ออกดอกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวจะไปตัดไปกินกับข้าวเตี๋ยว หรือมาม่าเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ มื้อนี้ป้าก้อยมาหามื้อเช้า เอาให้ลาวไปกำหนึ่งนี่แหละ ลาวไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้ววะ เนาะ แล้วผัก อากาศมันร้อน อุ้ย พาเบิ่งอันนี้ค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะ ดอกหางกระรอกงามค่ะ ต้นใหญ่ๆ ดู หางกระรอกของตีจ้ะ ตีบ่ถอนเพิ่นถิ่มเนาะ นี่แหละค่ะ ผักเฮาก็งามเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ นี่ค่ะ หัวไชเท้างามงาม เดี๋ยวยามมื้อแลงจะเอาน้ำมาใส่ให้เพิ่นจ้ะ อันนี้ก็ตีมาขวดให้เพิ่นจ้ะ อันเพิ่นจะขึ้นดอกแล้ว ก็เลยจะถอนเนาะ บ่ไหวแล้ว ผีเสื้อใจร้าย เห็นบ่คะ พุ้น ตีมาทำความสะอาดแปลงผัก ถอนออกถิ่มนำจ้ะ ต้นหางกระรอก โอ้ย ฮ้อนแล้วพี่น้อง จะเข้าบ้านแล้วจ้ะ นี่แหละ พามาชมแปลงผักเล็กๆของเราด้วย ดอกหางกระรอก เดี๋ยวตีเห็นสีขาว ตีจะเก็บสีขาวมาอยู่จ้ะ อันนี้ส่วนหลังบ้านตีจะมีสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีนั่นค่ะ สีผสมแบบนั้นเนาะ ที่ว่าสีออกขาวๆออก อันนี้จักหน่อยจ้ะ โอเค อันนี้ของเฮาก็เริ่มโอเคแล้ว นี่เห็นบ่ ตอนแรกนึกว่าสิตายจ้ะ เพิ่นออกมาแล้วนะนี่ แตกยอดใหม่แล้ว หมากยมป่าของเฮาค่ะ นี่เห็นบ่ เราก็ลง อันนี้ อันรากมันขาดจ้ะ ตีก็เลยเสียบลงใหม่ น่าจะติดอยู่เนาะ กะหล่ำรูปหัวใจค่ะ แถวนี้กำลังสวย แล้วก็มีกะหล่ำดาวด้วยจ้ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ แถวแรดิชของตีจ้ะ แรดิช อุ้ย ออกหัวแล้วพี่น้อง ลงไปบ่ได้ถึง 3 อาทิตย์จ้ำจ้ะ เนี่ย เห็นบ่หัวเพิ่น หัวเพิ่นมาแล้ว อันนี้เป็นลูกกลมๆ เด้อจ้ะ ตีก็ลงไปอีกแล้วรอบหนึ่ง โอ้ย มาแล้ว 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 นี่ จะลงไปอีกแล้ว ชุดใหม่แล้วค่ะ โอ้ย นี่เห็นบ่ หัวมาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ได้เก็บ อาทิตย์หน้าได้กินแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวเอามาลง เก็บแล้วก็ลงเพิ่มไปเรื่อยๆ จ้ะ กินฮอดพุ้นละ หนาวพุ้นละจ้ะ มันกินได้เก็บได้ตลอดเนาะ ไป
Eller så Mimmi, kan vi leke? Kan vi leke? Leke? Som leker som